ฮวงจุ้ยบ้านทิศมงคลและทิศอัปมงคลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักโหราศาสตร์จีนเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ปีมะโรงถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีปีมะเสง หมายเหตุคนที่เกิดหลังวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที นับเป็นปีนักกษัตริย์มะโรง ถ้าเกิดก่อนจะเป็นคนปีนักษัตริย์เถาะกะซิงอีกจีฮก เต็งห้วยไฟในตะเกียง เทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีขุนพลหลีเซ้งไต่เจียงกุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีมะโรงกะซิงธาตุไฟปีมังกรไฟ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดปีมะโรงจอมะแมฉลูเป็นปีชงด้านฮวงจุ้ย ทิศไตรอสูรทิศซาตั๋วทิศดีร้ายประจำปีมะโรงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักโหราศาสตร์จีนถือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้มีซาเพกดาวเขียวสามเข้ากลางสิ่งที่ควรระวังคือทิศหลังบ้านไม่ควรพิงทิศอสูรหลังบ้าน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตรงกับปีมะโรงกะซิงธาตุไฟปีมังกรไฟในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยังมีทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวครอบคลุมทิศเหนือรัศมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบห้า องศาส่วนในทิศแตกสลายสวยผัว รัศมีตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบห้า ถึง สามร้อยสิบห้า องศาในการทำการใดๆจึงควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ควรงดเว้นการกระทบกระเทือนถึงเป็นอันขาด ในทิศทางดังกล่าวสิ่งที่ควรระวังห้ามมีการย้ายเข้าบ้านสร้างซ่อมแซมบ้านรื้อถอนอาคาร ต่อเติมใหม่หรือเคาะตอกเจาะใดๆไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของบ้านทั้งภายในและภายนอกบ้านหรือการย้ายเข้าที่ทำงานใหม่ห้องทำงานใหม่ก็ควรระวังจะส่งผลร้ายให้เจ้าบ้านเกิดความวิบัติขัดแย้ง ครอบครัวไม่ปรองดองต่อกันสุขภาพย่ำแย่อ่อนแอเจ็บป่วยเป็นประจำทรัพย์สินสูญเสียเงินทองรั่วไหลเก็บไม่อยู่ตลอดนอกจากจะได้รับฤกษ์ที่ถูกต้องเพื่อหาวันเวลาที่ดีในการเลี่ยงพลังงานร้ายทั้งหมด ก็จะสามารถเข้าไปตกแต่งซ่อมแซมหรือย้ายเข้าได้ปลอดภัยส่วนบ้านที่หลังบ้านพิงทิศอื่นๆก็เพียงแต่ให้ระวังไม่ควรไปกระทำการกระทบกระเทือนที่บริเวณทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวก็เท่านั้นพอ และต้องคอยระวังไม่ให้ผู้อื่นคนในบ้านไปกระทำการในทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวนั้นด้วยผลที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงอยู่ที่การกระทำกับทิศร้าย มีตั้งแต่เสียทรัพย์อุบัติเหตุพิการอัมพาต เจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุโรคเรื้อรังกำเริบโจรขโมยหรือขั้นรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเช่นกัน ถ้าต้องการในทิศแตกสลายสวยผัวและทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวสามารถเลี่ยงเหตุร้ายจากทิศแตกสลายสวยผัวและ ทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวทำได้โดยการไปทำการทางทิศอื่นก่อน จึงค่อยกลับมาทำในทิศที่ต้องการ แต่เพื่อความปลอดภัยควรมีการคำนวณเพื่อหาทิศที่ปลอดภัยก่อนกระทำการใดๆ อันส่งผลให้มีการกระทบกระทั่งหรือถ้าสามารถคำนวณหาฤกษ์ยามที่ดีได้ ก็จะเป็นการดีในหลักวิชาฮวงจุ้ยการหาฤกษ์ยามขั้นสูงนั้น จะสามารถคำนวณหาช่วงวันเวลาที่เหมาะสม ทั้งคนบ้านและทิศทางพลังงานเพื่อเลี่ยงพลังร้ายทั้งหมดได้ แม้ว่าจะต้องไปกระทำการใดๆที่ทิศแตก สลายสวยผัวและทิศสามอสูรหรือทิศซาสัวหากใช้วันเวลาที่คำนวณในชั้นสูงแล้วก็จะไม่เกิดผลร้ายใดๆเกิดขึ้น ซึ่งขอย้ำว่าการหาฤกษ์ยามตามปฏิทินจีน ฤกษ์ธงชัย ทำนองนั้น ไม่สามารถใช้หลีกเลี่ยงทิศอสูรได้ เพราะไม่ง่ายอย่างนั้นไม่งั้นซินแสฮวงจุ้ยคงตกงานกันหมด อดตายหมด ถ้าทุกคนหาฤกษ์ได้ดีจากปฏิทินจีน หรือหาพระดูฤกษ์ จึงควรพึงระลึกไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดภัยโดยรู้เท่าไม่ถึงการ วิชาฮวงจุ้ยของจีนโบราณที่ว่าด้วยอิทธิพลของกลุ่มดาวเหนือดาวทั้งเก้าดวงโคจรตามวงรอบวงวัฏจักรในระบบจักรวาล เป็นตัวกำหนดตำแหน่งทิศดีร้ายต่างๆประจำปีประจำเดือนประจำวันประจำยาม เวลาส่งผลกระทบต่อบุคคลที่มีความผูกพันกับตำแหน่งในทิศนั้นๆ โดยนับเริ่มต้นที่จุดกึ่งกลาง กระจายกระแสพลังของดวงดาวประจำตำแหน่งทั้งแปดทิศทิศละ สี่สิบห้า องศารวม สามร้อยหกสิบ องศาทำปฏิกิริยาผลกระทบในแต่ละทิศทางต่อฤดูกาลธรรมชาติภูมิศาสตร์บ้านคนสัตว์สิ่งของอื่นๆให้เกิดความเจริญรุ่งโรจน์มีโชคลาภหรือ ทางร้ายเสียหายวิบัติเคราะห์ภัยเป็นต้น วิธีดูผังดาวปีจร ดีดาวร้ายของบ้านแต่ละคนก่อนอื่นดูพิจารณาว่าบ้านเราอยู่ทางทิศไหนก่อน เราจะดูหลังบ้านเป็นเกณฑ์เรียกว่าจ๋อซัวเฮี้ยงจุ้ยนั่งเขามองน้ำสำหรับซินแสฮวงจุ้ยแท้จะไม่มีคำว่าทิศหัน หมายถึงหน้าบ้านหันไปทางไหนซินแสจะสนใจทิศพิงหลังบ้านเป็นสำคัญ เมื่อเรารู้ว่าบ้านเรานั่งจ๋อพิงทิศไหนแล้วให้ไปดูที่แบบตารางทั้งเก้าช่องที่ซินแสทำไว้ให้หมุนตารางนั้นให้ตรงกับทิศที่บ้านเราอยู่อาศัย จากนั้นก็พิจารณาว่าแต่ละช่องทั้งเก้าช่องว่าไงบ้างการจัดวางสิ่งต่างที่บอกไว้ในประจำทิศทางต่างๆในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ย่อมสามารถบั่นทอนกระแสวิบากหลบหลีกพลังอัปมงคลที่จรมาประจำใน แต่ละทิศให้บรรเทาเบาบางลงลดทอนพลังดาวร้ายส่งเสริมดาวดี ในเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่จะได้ดีทุกๆบ้านที่ใช้เพราะการแก้ไขด้านฮวงจุ้ยจะมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวอีกหลายอย่างเช่น ชัยภูมิรอบๆบ้านที่อยู่อาศัยหรือที่ทำการโรงงานดวงของบุคคลที่อาศัยโดยเป็นไปตามหลักสีคำอักษรจีนที่ว่าชูเกียรติปี่เฮียง การแก้ไขหรือส่งเสริมพลังฮวงจุ้ยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวปีจรดีร้ายในแต่ละทิศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิธีแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านเบื้องต้นวิธีตรวจดูทิศทางตำแหน่งของบ้านโดยการแบ่งออกเป็นเก้าช่องดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ทั้งหมดของบ้านไม่ว่ามีสิ่งก่อสร้างหรือไม่ เขียนแบบขึ้นมาย่อขนาดแล้ววาดช่องทั้ง เก้าลงไป สอง พื้นที่ในบ้านทั้งหมดเขียนแบบขึ้นมาย่อขนาดแล้ววาดช่องทั้งเก้าลงไปก็จะได้ตำแหน่งมงคลอัปมงคล สาม พื้นที่เฉพาะห้องเขียนแบบขึ้นมาย่อขนาดแล้ววาดช่องทั้งเก้าลงไปก็จะได้ตำแหน่งมงคลอัปมงคลเช่นกัน เรียกว่าไทเก็กใหญ่ไทเก็กเล็กจักรวาลใหญ่จักรวาลเล็กจึงจะรู้ตำแหน่งที่ถูกต้องและชัดเจนจากการคาดเคลื่อนน้อยที่สุดในปีนี้ทางโหราศาสตร์จีนนับนับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดสามเจ็ด นาฬิกาปีมะโรงกะซิงธาตุไฟปีมังกรไฟถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ปีมะเสงปีนี้มีดาวซาเพกดาวเลขสามเข้ากลางกระแสพลังมงคลอวมงคลประจำตำแหน่งภูมิเดิมยุคแปดทั้งแปดทิศส่งผลกระทบต่อบ้านชัยภูมิในทิศทางนั้นๆตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทิศมงคลได้แก่ทิศกลางบ้านทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกทิศมงคลปานกลางได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือส่วนทิศอัปมงคลได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศใต้ทิศตะวันตกการแก้ไขด้านฮวงจุ้ย ประจำทิศทางต่างๆในแต่ละปีเพียงช่วยบั่นทอนพลังงานที่อัปมงคลส่งเสริมพลังงานมงคลที่จรมาประจำในแต่ละทิศให้พลังงานอัปมงคลบรรเทาเบาบางลงส่งเสริมพลังงานมงคลให้ดีขึ้น โดยเป็นไปตามหลักสี่คำอักษรจีนที่ว่าชูเกียรติปี่เฮียงแต่ยังไงก็ตามถึงจะมีการแก้ไขไปแล้วแต่ไม่ได้ช่วยเหลือถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่าคิดว่าแก้แล้วจะดีขึ้นมากสิ่งไม่ดีจะหายไป ส่วนใหญ่ขึ้นกับดวงชะตาของผู้อยู่อาศัยทำงานในสถานที่นั้นๆด้วยอย่าหวังพึ่งการแก้ไข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะผิดหวังได้หมายเหตุในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮวงจุ้ยเริ่มเข้าสู่ยุคเก้าแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังยุคจะคงอยู่อีก ยี่สิบ ปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ยุคเก้าทางฮวงจุ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง แต่คนที่มีบ้านที่อยู่อาศัยร้านค้า ที่ตั้งกิจการโรงงานอื่นๆที่สร้างอาศัยมาก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่าไปเชื่อสินแสหลอกลวงต้มตุ๋นหากินบอกให้ต้องจัดการเปลี่ยนแปลงใหม่ต้องทุบต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยร้านค้า ที่ตั้งกิจการโรงงานอื่นๆจะเสียเงินและอาจมีภัยเพราะไปเปลี่ยนฮวงจุ้ยผิดๆใครสร้างมาตอนไหนก็ถือยุคนั้นตลอด การเปลี่ยนยุคจะมีผลต่อคนสร้างใหม่ซื้อใหม่ในยุคเก้าเท่านั้นยุคเก้ามีอะไรมั่งยุคเก้าหรือดาวเก้าเป็นเพียงแต่เงาของดาวหนึ่งถึงดาวเจ็ด อันดาวหนึ่งถึงดาวเจ็ดเรียกว่าดาวแท้ดาวฤกษ์ส่วนดาวแปดและดาวเก้าเป็นดาวเงาเรียกว่าดาวเพี้ยนหรือซาช่อแช ความหมายของยุคเก้าคือยุคที่เพี้ยนเพี้ยนผู้ใหญ่จะบ้าอำนาจไสยศาสตร์อิทธิฤทธิเวทมนต์คาถาอำนาจลี้ลับ อำนาจจิตจะไม่สามารถควบคุมคนหลงเชื่อได้การทรงเจ้าเข้าผีผู้เชี่ยวชาญด้านพระเจ้าเทพเจ้าต่างๆอำนาจมืดผีนักเคมีทหารจะมีชื่อเสียงโด่งดังพลังงานขยายตัวความเชื่อที่คิดว่างมงายจะมีคนเชื่อมากขึ้น จะกลายเป็นความเชื่อที่ถูกต้องไป ถ้าทำอาชีพด้านนี้คงจะความเจริญรุ่งเรืองดีเป็นแน่เมื่อคนเข้าสู่ยุคเก้า คนส่วนใหญ่จะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยหวาดระแวงภัยต่างๆรู้สึกอยู่เหมือนตกอยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิต ความเชื่อมากขึ้นกระจายไปทั่วอาจจะได้พบสิ่งแปลกใหม่ที่คาดไม่ถึงในยุคนี้มากขึ้น ไม่ว่ามาจากธรรมชาติหรือสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์การค้นพบสิ่งใหม่ๆแปลกประหลาดเหนือจินตนาการของมนุษย์ ปรากฏการณ์บนท้องฟ้า ปรากฏการณ์ของธรรมชาติการคลาดเคลื่อนเปลี่ยนของฤดูกาล แม้แต่อาจติดต่อสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็ได้ หญิงวัยกลางคนจะร่ำรวยมีอำนาจมากขึ้น ส่วนด้านที่ดินที่อยู่อาศัยจะลงแนวราบมากขึ้น ที่อยู่แบบคอนโดจะนิยมน้อยลงขายออกยาก ธุรกิจคอนโดจะค่อยๆหายไป